เออ นี่คันเท่าไรชาวพญานาค
ห้าสิบพัน
เออห้าสิบพันอยากได้ตัวนี้บ่ลูกอ่ะให้ให้เพิ่นใส่ถุงให้ลูกล่ะ
โดยมันสิมีธูปให้พร้อมเก้าดอกตัวนะ
โอ้มีธูปให้พร้อมอยากได้พญานาค <laughs> เออ
โอ้ ยมักตรงงาม คนรอมักตรงงาม
เราอยากได้เปรมือเนาะอ่านุ่นน้อยนะ
เขาอย่าไปหาเขาไปไหวพญานาคค่ะเอาพญานาคไปถวายเลย
เออ อ่าแม่นความลาวแหละ
โชคใหญ่ช่องท้ายปีอยู่เด้อ
โอ้ยสาธุเด้อเนาะสาธุนะแม่อยากได้ปลาน้ำ
โอ้ย
เอา เมาเลยนะนี่เนาะเอาเอาเลือกเอาลูก
ปล่อยสัตว์ส่งท้ายปี
เออส่งส่งท้ายปีเด้อเลือกเอาลูกตัวใดเด้
แม่ ปลายังอ่ะ
เอียนตัวได้สิโชค
ฮะ
ปลายัง
ดีบ่อ้ายปล่อยเออ
อันนั้นกับปลาเอียนคือกันลูก
เอียน
ปลาเอียนอันนี้กับปลาเอียน
อ่าไป โดย
ปลาดุก
เอาเอาถ้วยหนึ่งค่ะลูกปล่อยชีวิตเพิ่นลูกละ
จะเอาเอียนหรือเอา
ปลานี่
เอาปลาดุก
เอาปลา ปลาดุกเนาะเออ
อ่าเอาปลาดุกอ่าเอาตัวนั้น
โอ้เพิ่นโปรดปลาดุก
ปลดปลาดุก <laughs> เอาเอา
นี่ ไปไป
ใหญ่
ใหญ่ไว้เด้อ
ใหญ่ไวๆเด้อ
โอ้
เทมันเลิศนะ
ไปเลย
เออ
ใหญ่ไว้เด้อ
ใหญ่ไวๆรักษาตัวดีๆ
มัน
เด้อเด้อ
เด้ อ
เออ
เอ้
น่ะน่ะ
อ
เห็นบ่
มีแห้ง
อ่า
เอา เรา
คนเรียนเก่ง
มีสุขภาพที่แข็งแรง
บอกฟังความ บอกฟังความบ่ให้ดื้อ ให้ดินโทรศัพท์หลาย
<laughs>
อ่า
เน็บได้บ่ดุ
เห็นบ่ เออเออ อืม
<laughs> ประตูก็หากะมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกวันนี้นะ
<laughs>
อ่าพญาติพะเยาสิหายอยู่ดอกบัดนี้เกือบเกือบปูเกือบปลาละ อืม
มากัน
ให้ดูนะ
จนมึนหัวมึนหางเนาะ
มันหัวมันห่างความดันจนขึ้นพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> คือคือการ์ตูนใช่ไหมวะน่ะตรงนี้อ่าปากวับ <laughs> คือการ์ตูนนี่
กล้องวิดีโอไว้อ่านอยู่กล้องวิดีโอตัวได้ดีป่ะ
องแน่โอ้ยงามแน่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเพิ่นสิกินในโชควับโอ้ยสามหน่วยแล้ว
ได้ก็รออาปากบ่
ตัวยงกับตัวอ้วนสะอ่อน <laughs> สะอ่อนมันโตใหญ่ ยันฮอดอยู่สี่โลเนาะสี่โลห้าโลเลยอืม
มีอย่างยันบ่คือกันนะ
เปิดคลิปเปิดภาพมามื้อนี้
ตัวนี้จะขึ้นหา
มาฮอดวัดแต่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวเดืองๆนะคู่เท่าไรซะ
ตัวเศร้าพัน
โดย เอาคันมักเบงก่อนลูกอ่ะ
พอแล้วจะลงมา
ฮะ
เอ้ยพ่อลงไปลงในตู้
ลงมาเบิ่งบ่ ลงมาเบิ่งบ่เอ้าอยากลงมาเบิ่งก็ลงมาเลยลูก มา อึ๊บอึ๊บ อืมอ้าน่ะแมวนั่งของหมอก
อย่าไปออกทาง
อย่าออกทางลูกมาพี่อืมมาพี่
ระวังเด้อรถมาเลยนะ
มึงเนี่ยอ้าป่าลอยลงแน่งลงแน่งเยอะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีป้าลุง
วัด
โดย
ไม่มีปลาน้ำแม่
แล้ว อุ้ย
พาทัวร์เลยมื้อนี้มาเที่ยววัดก่อน
ปลาด้วย ปลา
พาตู้เต้นมาทำบุญก่อนเนาะ
ปลาอะไร ปลาอะไร
<laughs> ตัวนี้ปลาดุก
วะ อันนี้ปลาอะไรวะ
อันนี้เอียนดุอันนี้เพิ่นฮ้องเอียน
เอียนปลาเอียนบ่
ปลาเอียน <laughs> สบายดีป้าลุงเลย
เอาตัวนั้น
สวัสดีปลาลูก
เอาสีเหลืองวะนะ
โดยเอาสีเหลืองแมนแมน เจ้าอยากได้ปลาปล่อยบ่ลูก
ปลา
หืม กินน้ำบ่
ตัวไหนวะ
ยังอยากกินน้ำบ่ลูก
อันนั้นหนูคนไหน
อ่ะอยากกินน้ำตู้แก้มแดง
เออตัวละสิบพันตัวน่ะ
พันตัวน้อยนะเอานะ
<laughs> เออ
ตัวน้อยตัวน่ะ แม่นุ่นจะเอาซองบ่
ที่นะ
ก็ได้แม่นเอาซอง
เอาซองไปเพื่อ
เอาซองคู่
อันสิบพัน
มีเอียนเด้อค่ะอย่างคอยมีเอียนมีปลามีเต่า
เด้อันน้อย
ถ้าเอาคู่นี้เด้อโอเค
มาเอ้ยเบิ่งค่อยโทรมา โทรศัพท์แม่หรือโทรศัพท์ ผู้ป้าจะมีละสาว
โดย
บัตเตอรี่ว่าจ้ะ โดยมีท้องคู่เลยแม่เดี๋ยวไปจองอยู่จ้ะ นี่นี่นี่เห็นว่าเยอะ
อืม
เออเอานั่นน่ะ
อ้าวแต่ดอกไม้ก็ได้แล้วแต่เฮาอืม
ก็ดอกไม้ก็ได้เล็กน้อยค่ะเบิ่งบ่เป็นก็ได้
พันเอาไปหา
เอาดอกไม้ไปดุไปเลือกเอาดอกไม้ไปหาของด่าน
น่ะดอกไม้ไปลูก
เลือกพี่พี่พี่มาเลือกเอาดอกไม้พุ่น
น่ะให้เต้าอันนู้น
นั่นด้วยมี
เต่าเอียน
ห้าสิบห้าพัน
อันนู้นเบิ่งนี่นี่
เออ เต่าอีกแล้วเต่า
เต้าเต้าเต้า
ให้กาวอ่ะนี่
เต้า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 
เอาโลดเอาผู้ละอันหั่น
นี่ตามหน่อยไง เอาไปใจเงินอะไร
อืม
น้องไปจ้ะ
เลือกเอาดอกไม้ก่อนประตูเหมือนเนาะมารอบค่ำ มาแบบอันสายด่วน เพราะว่าพากันแวะดินน้ำไม่เท่าเลยพี่น้องเนาะแล้วก็จังได้มา อัน วัดเนาะ สี่ห้า ห้าคน หาคู่
ห้าสิบลูก ห้าสิบพันครับ
ดอกไม้พี่น้องเนาะ อ่ะ
แกอ่านงานอ่ะ
ของเฮาผู้ละคู่ไอ้ผู้ละกำ
งามเนาะ ที่แบบงามๆโอ้ใหญ่เป็นชาวแบบ
หาเลยเนาะ
ชื่อพญานาคนี่อ่ะ
หาเงินแล้วมาหาข่อยเด้อ
พญานาคอยากได้พญานาคเออนุ่นอยากได้พญานาค
ห้าสิบห้าพันไหน อะไร
เออนี่คันเท่าไรชาพญานาค
ห้าสิบพัน
เออห้าสิบพันอยากได้ตัวนี้บ่ลูกอ่ะให้ให้เพิ่นใส่ธงให้ลูกละ
เลยมันสิมีทูบให้พร้อมเก้าดอกตัวนะ
โอ้มีทูบให้พร้อมอยากได้พญานาค <laughs> เออ
โอ้ ยมักตรงงาม คนรอมาตกงาม
เราจะได้แปลงงูเนาะอ่านุ่นน้อยเนาะ
โอ้ยอย่าไปหาเขาไปไหวพญานาคค่ะเอาพญานาคไปถวายเลย
เออ อ่าแม่นความลาวแหละ
โชคใหญ่ช่องท้ายปีอยู่เด้อ
โอ้สาธุเนาะเนาะสาธุนะแม่ <laughs> เออ จุดธูปเก้าดอกบ่ตัวนั้นเอ
จะฮีดฮีดแมน
อ
ก็ได้ใส่ครบเลยนะสาว
โดย อันนี้ได้สะอันนี้เราต้องได้ซื้อต่างหากบ่
ซื้อแมนเดี๋ยวซื้อต่างหากเจ้าเงินเท่าไหร่เนาะ
ไหนนะ
เท่าไหร่ของเจ้า
เนี่ย
ว่าไปเอาตัวนี้จ่ายจ่ายเช้ามึงไปหาสิบ
สาว เออสาวดอกไม้แมนวะ
ดอกไม้ในห้องค่อยอันนั้นเอามาอันนี้หาคู่
ตัวนี้
ของเจ้าจาน
ห้าอัน
หาอัน ต้องหา รายร่วมเลยบ่ของเจ้าเอาตัวนี้บ่
เออไล่ไล่ไล่รวมมาเลยกันละ
ได้รวมเบิดเลยก็ได้ท่านได้จ่ายบ่ของเจ้า
หาสาวสี่สิบห้า
จ่าย สี่สิบห้า
นั่นแหละเสีย
ตัวใดสี่สิบห้า
จ่ายเด้อ โอ้แล้วจ่ายแล้วบอกเจ้าแล้วแล้วเจ้า
ว่าของแม่แม่จ่ายแล้วยังกับ
ใส่ทอง
เราคนบอก
สีเดือนของเจ้านี่
ตั้งแต่ที่เรือ
อ๋อกับพญานาคอันเนาะ
เออเออ
แม่
คงเราก็คงไง
อ่า เอาใส่ถุงน้ำนะ
คนด่าอันนั้น
ลืมบัตรที่ไว้พวกจ่ายแบบลืม
คนด่าอันนั้นจะ
ได้ก็ได้ตัว
อันนี้แหละ
ดอกไม้อันนี้แหละดอกเอาจ่ายแล้วเออ
แล้วแล้วจ่ายเลย
เออจ่ายไล่ตัวสอง
ได้ดอกนะ
นะนะ
คู่นะ
เก้าสิบพัน
เก้าชิบกับพญานาคเนาะ
แม่นสี่สิบอันนี้แล้วห้า
โดย
ไม่อยากได้ปลานี่
สิบ
อยากได้ปลาน้ำ
โอ้
<laughs> เอา
ย
เมาเลยนะอันนี้เนาะเอาเอาเลือกเอาลูก
มาส่ง ปล่อยสัตว์ส่งไข่ปีบ่
เออส่งส่งท้ายปีแล้วเลือกเอาลูกตัวใดเด้
แม่ ปลายังอ่ะ
เอียนตัวได้สิโชค
ฮะ
ปลายัง
ดีบ่อ้ายปล่อยเออ
อันนั้นกับปลาเอียนคือกันลูก
เอียน
ปลาเอียนอันนี้จะปลาเอียน
อ่าไป
เออปลาดุก
โดย เอาเอาถ้วยหนึ่งค่ะลูกปล่อยชีวิตเพิ่นลูกละ
จะเอาเอียนหรือเอา
ปลานี่
เอาปลาดุก
เอาปลา ปลาดุกเนาะเออเพิ่นโปรดปลาดุก
อ่าเอาปลาดุกอ่าเอาตัวนั้น ปลดปลาดุก <laughs> เออ
โอ้ กูจักไว้หมอเนาะ
<laughs> ปลดปลาดุกอ่ะถืออันคันมักเบงก็อยากได้คันมักเบงพญานาคเอาโซกไง
สิบหาเอาโศกใหญ่แล้วบัก
สิบพันเบิดเลย
อืม
น้ำนี่
ติเมื่อใดพอเอา
ต้องออกไปเรียก
เอาจะคันให้แม่ตุมาฮอดเอาจะคันนึงให้พอได้ไปกราบเพิ่นอืม
ได้เอาน้องเอาเงาเลยสิบพัน
ตัวสิบพันน่ะเบิดแล้ว
อืม
นี
สิบ่พันเนี่ยใส่แม่
อ้ายใส่ทูบสีดอกไอ้ทานตามใบเจี้ยเด้ออ่านหนังสือค่ะเราบ่เป็นให้แม่พาอ่าน
อืม อ่าให้
ถึงเยอะเจือ
พาปล่อย
อ่าให้ไปให้พ่อตู้ถือให้ไปลูกไป
มาหาประตูคือ
อ่า
นู่นนู่นนู่น
เสียเสียแม่
ถ้วย
เสือ
<coughs> อันกระปุกปลากระปุกปลาเพิ่นเพิ่นขายได้ได้จ้ะ
สามสิบ
อืม
เก้าโต้นะสาว
โอ้โดยโดยเก้าโต
เนี่ยมันตั้งได้
มา
ถือเยอะเจือแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยครบเลยนะหมอหน่อยเนาะ
มาอันว่า โอ้เอาให้ครบเลยนะ
ครบได้ลูกข่อยบ่คือหมู่นะ
เออ เออหูจัก
<laughs> จ้ากันเลือกเอาเองแล้วเลย <laughs>
จักประเทศ หูจักได้บางคนอยู่จักได้เด็กน้อยหูได้
เออ แม่นแล้ว เราเราอยากได้พญานาคด้วยเออ
นั่นนั่นแต่พอจัด
เท่าไรเนาะบัดนี้รวมกันเบิด
ว่าเพิ่นสิอยากไล่เต่าบ่อยากไล่พญานาค
เออ
รวมกันเบิดเลยอยู่
แทนเศร้าสาวเก้าสิบกับสามสิบ เฮงเฮงมือทุกคนเด้อ
เอ้ย
ใจเฮงเฮง
จักโมงเพิ่นปิดวัด
สามสิบบวกห้าเท่าไหร่
อัน สิว่าค่ำคุณเลยสาวเรื่อยๆนะช้ำว่าคนมาย่ำได้ก็ได้นะนะแต่ว่าช่วงมูซ่าได้สิเมื่อป๋า
มากินไว้จะมอง
อ๋
หกโม หมู่เฮาก็แล้วบ่แล้วแถวนี้ค่ะเก็บนะ
ไล่มือเขา
คำกะเพราะว่าแจ้งว่าทางในค่ะเพิ่นเปิดไฟเปิดหยังสว่าง้
อืม โอ จนเท่าค่ำนะเนาะ
แม่นกันได้ว่ามีทูปมีหยังเฮามากราบมาไหว้ได้
ใช่คือ โอ้โดยโดย
เฮ้ย
ขอบใจขอบใจ
ของไพ่เนี่ย
เอาถือนะลูกเด้อบ่ให้ล่มเด้อ
เฮ้ย
ไป
ร่วมกันเป็นแต่เอาข้ามเลย
โอ้แสนเช้าลูกล่ะเออ
ปลานี่เท่าไรปลาเนี่ย
ปลาน่ะสามสิบ
เออตัวนี้ได้เหรอ
เออ
หาที่
ไอ้พญานาคนะ
อ่า
ฐานพญานาคนั่นห้าสิบ
อืม อันนั้นอันนั้นน่าจะมันไล่เห็นกับตัวนี้บดีแปดสิบแล้วอ่ะ
พันนะฮะ เอ อแปดสิบเหรอเออของเราน่ะแปดสิบอืมจักหอดตรงตัว
แปดสิบของนนท์น่ะนะ แล้วว่าปลาในแปดแล้วตัวนี้ตัวนี้หาแล้วอ่ะ
เออของเราน่ะแปดสิบหนึ่งของเราน่ะเราอ่ะแม่นความเราแหล้วเรือหันกับของพ่อของแม่วะ
ไล่เบิ่งไปไว้ตัวไล่เบิ่งแล้วก็ โอ้แปดสิบแล้วอ่ะ
อะไรเป็น
<laughs>
โอ้บ่ได้
ลงมาลงมา
อ่าแม่ของเจ้าลูก
บัดนี้ฮอดแล
อะไรแม่
้ ว
อ้าวปลาเพิ่น
อ่าผม
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ลูกอันว่าคันพญานาคนะลูก
มาพอถือให้มาพอถือให้โอ้
ไปปล่อยปลาก่อนเพราะว่ามองน้องปล่อยปลาอยู่พี่
ได้ปล่อยปลา
พี่ปล่อยปลาให้พี่ดู
อืมต้องไปปล่อยปลาก่อนเอาไว้นี่ก่อนก็ได้เพาะดด
ได้เออถือเอา
เอาถือเอาได้บ่ ไปซะไปปล่อยปลาก่อนไป
มาไม่ตู้ใช่ตัวจัง
ไปมาพี่ลูก
พี่ลูกไปทั้งพ่อน้ำพ่อผู้ดกไป
ทั้งพ่อตัวหุ่น
<laughs> บ่ได้บ่ได้จักว่าสิได้มาวัดพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งแม่ตู้เพิ่นก็ว่าบ่ได้เตรียมศีล <laughs> บ่ได้เตรียมศีลมา
ไม่ยังอ่ะ ไม่ยังอ่ะนึง
มาพี่
อ้าว นี่เนาะ
ทำบุญ ทำเงิน
อืมอืมอืม
อืม ตั้งไว้หั่นก่อนก็ได้บ่
เด้
โอ
อ่านมัน้ได้อ่านเด้อพุ่นน่ะอ่านพอจะอ่านให้เด้อ
สูงแล้วบัดนี้เนาะ แล้วเราก็จังปล่อยลงหิมหั่นบ่
ให้พออ่านก่อนกายต้องพูดให้ลูก
เอาไปดิ
ต้องได้จุดธูปบ่มีอันนั้นซำเนาะ
กับไพ่ยงอ่ะเด้
ไปว่า
เออกับพายงอันนั้นก็ไผเอากับไผน้ำยง
จุดธูปให้เพิ่น
โอ้ยบ่ไก่
ไปลาดลงเลยลูกลงก่อนปลา
เดี๋ยวพาลงไปลูก
นี่อนุนปล่อย
เนี่ยฮะ
นั่งอยู่นี่ลูก
ปลาเนี่ยนะ
ขนาดลูก
<laughs> มาพอ
ยับขึ้นมาอีก
ยับขึ้นมาอีก <laughs> เออ
เอ้ยอย่าตก
น่ะว่าปล่อยปลานะ
ได้บุญนำกัน ปลาจักตัวเก้าตัวบ่ล่ะวะเนาะปลาเก้าตัว อ๋อพุ่นน่ะ
ปลาอยู่ครับ ว่ากินหมอ
เออตายในเครื่อง
เรื่องมันกระเดือปลาน้อย
ไว้เห็นอะไรลูก
บ่มีมันมีท่อออกไปอยู่เลยตุ
เออมีตู้เขียนชื่อ
มีท่อออกไปนอกพุ่นอยู่มีคลองออกไปนอก คลองออกไปพุ่นมีท่อออกไปพุ่น
โยมมือลูกโยมมือ
เนี่ยใช่ป่ะไปเบิ่งปลา
เละท่านน่ะไปยังอนุนยังปล่อยปลาหน่อยยัง
ใช้อันธูปมันนั่นจุดนะบ่
เด้นี่นะเพิ่นอยากว่านะเออบอกเอ้ยนะไหมไปสิปล่อยปลาเอ้ยมันใช่
เออบอกนั่นก็ได้มันเป็นมันแต่เขียนเขาเขียน
เด้อไปอ่านน้ำพอเด้ออ่านเว่าตามพอเด้อ
เขียนไม่ใช่
อืมปล่อยเลยก็ได้บ่จุดธูปแล้วก็ปล่อยด้วยได้ซะ
เออมาเอ้ยน้ำชาเบิ่งเออไม่ความอยากเบิ่งอยากเบิ่งเออ
เอ้อ <laughs> คุณน่ะอ้างเอื้อยเพิ่น
เอ้ยอนนท์อนนท์อยู่
เอื้อยเอื้อยอยู่ไทยก็สามารถเที่ยวนำนะมื้อนี้ก็เนาะเบิดมื้อเลย
ตามเราเบิดมือเลยบอก
เออแวะเบิดมื้อเออเมื่อย
เอาในคลิปนี้จ้ะ
ถ้าเบิ่งน้ำคลิปอีกเด้อติดตามน้ำคลิปเด้อ
อานนท์น่ะ อานนท์อานนท์ปล่อยปลา
อืม เอาให้อันทางผู้เราอยากปล่อยซะ
นี่มะเขือก็ย่าง
เออเขียนแล้ว
อธิษฐาน
มันแดง
อ่าให้มันบอกเองเลย
เออ อานนท์สิเว้าในใดลูกบอกปลาลูกบอกปลาในใด
บอกลูก
ไม่ชื่อ
จับธูปมาก่อน
อืม
จับธูปก่อน
อาจารย์
นี่แล้ว
อืม
ฮะ
บอกไว้ด้วยมันจะไปไหน
พ่อไม่บอกไปแล้ว
เว้าในใดก็ได้เว้าให้ปลาใหญ่ไวๆอ่ะลูกหัก
เออ
เบิดลงพอแห้งแน่ลง
โต รักษาโตดีๆเด้อใหญ่ไวๆโศกบัดนี้
กินเหนียวเห็นปลาบ้าย
เออ
เออลงแล้ว
ลงดูอะไรสักครับ
แล้วก็ปล่อยปลาบัดนี้ลูกปักธูป
ปลา
เดี๋ยวไปอ่า
ไว้เบิ่ง ปักธูปไว้
มันปล่อยปลา
เออลงแล้วคลิปมันมาแต่ปานนั้นน่ะ
นั่นน่ะห้าน
คลิปขึ้นรถ
ปล่อยปลา
ก็มีผลห้านก็
มาน่ะ
เออ
ทันได้ปล่อยลูก
ไปบ่จกไปลูกมันเงียงมันนะ
มีแต่ว่าปล่อยลงพุ่นได้อลูกล่ะ
นี่ถอกลงเบิดเลยลูก
เบิ่งเบิ่งใส่
เออ
จับ
จับคนนะ
ค่อยช่วยลงได้ลูก
ปล่อย
พี่พี่พี่มาปล่อยพี่บ่พี่มาเป็นพี่พี่
แปนพี่แปนพี่
เป็นอยู่พี่อ่ะ ตัวได้ต่ำตัวนี้บ่ตัวนี้ต่ำกว่า
ไปสาวในนู้นเลย
อ๋ออ๋อทันได้กลับไปเอาเอาให้พ่อจับพ่อมาจับคนนะ
เออ
เอาเอา
ไปไปไป
ใหญ่
ให้ไวเด้อ
ใหญ่ไวๆเด้อ
โอ้
เทมันเลยนะ
ไปเลย
เออ
ให้ไวเด้อ
ใหญ่ไวๆรักษาตัวดีๆ
มัน
เด้อเด้อเออ
เด้อ เอ้
น่ะน่ะ
อ
เห็นบ่
ไปดีเด้อว่าสิ
ติมบ่
ได้เพิ่นสิครับ
เอาไว้ไปถิ่มขยะข้างนอกลูก
ปล่อยปลา
ให้อานนท์โชคดี ปีใหม่
เจ้าบ้านไปปีใหม่ผ่านมาไม่แต่แน่ดีๆมาหาคนน้อย
เด้พุ่นน่ะขยะลูกล่ะ เห็นบ่ขยะพุ่น
เอง
ให้ขันบางเบงเฮายังบ่ทันได้ลงมาบ่
อ้าวคือบ่เทียบมีไม้เขียวหมูนี่มีแต่
ยังอยู่
ว่า
ลูก
ให้รถ
บ่ได้เขียนชื่อ
อืมเอาบ่ได้เขียนชื่อให้คนเลยบ่
อืมเออ
ไป
ปะปะปะไม่จี้ปะ
เมื่อขันบางเบงเฮาอยู่พุ่น ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยไป
อืม
มื้อนี้ก็สิว่าบุญแน่เนาะ <laughs> ว่าบุญแน่มื้อนี้ พากันมาเบิดครอบครัวเลย อย่าไปใกล้มาได้ลูก
ตัวนั้นน่ะร้อยสี่สิบห้า
มันเห็นว่าพญานาคไงนะมันเห็น
นี่มันขึ้นแฮงเนาะ
ร้อยสี่สิบห้าทับห้าชื่อนั่นเนาะ
อ่ากันชงขึ้นแฮง
นี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบห้านี่
อ่ะถือเอาถือเอาดอกไม้ของไผของมัน
อืมของอานนท์พร้อมเด้
อืมเอา
ของพ่อเพิ่นพร้อม
อืมใช่
มาเอาใส่ถุงยางเอาก็ได้สามคน
ตัวนี้นี่ไปบ่ได้ใช่ตัวนี้
เอาไปแล้ว
มามาพี่มาบองพญานาคพี่แหละ
หืมใช่จะบอกเลย
แดงเหรอ ถูกยาวมาดู
ออกมาครับ
ถูกถูกยาว มึงมึงไง
เออธูปของเพิ่นน่ะมีอยู่แล้ว
มึงนี่
ของพ่อน่ะอยู่พี่
เออสิพาเพิ่นไปนั่นก่อนพานนไปนั่นก็
ถูกคนหน้าออกนะ
อ่า
ใช้ของนนท์ได้ดู
น้ำออก
มาของนนท์มาดู
มาพี่ลูกไปพุ่นก่อนก็ได้ปะไป
คือถ่ายได้ว่าสิพาเพิ่นเฮ็ดก่อน
อ่าพาเพิ่นเฮ็ดก่อนก็ได้อะ
อาติดตื้อ
มาพี่ลูกมาพี่มา
ไปเอาออก
พอพอ
โอ้จุดธูปน่ะอยู่นี่บ่
พอเห็นหน้า
พุ่นน่ะอยู่
นุ่นพุ่นน่ะพญานาค
เออ
พนันน่ะพุ่น
อยู่พุ่นน่ะ นุ่นพญานาคอยู่พุ่นพญานาคอยู่
เอาไปดู
จุดถูกนะ
เออนี่
พี่ลูกหล่าของนุ่นน่ะอยู่พี่ได้ลูก
พี่มาของตัวนี้
ของนุ่นน่ะเก้าดอกอยู่พี่ได้ลูก
เพิ่นเว้านำเอื้อยนำชายเนาะ
เออว่าน้ำเมือน้ำชาบ่
นี่จุดจังได้อยู่อยู่
มากราบพญานาคเราก็อยากได้อัน ขันหมักบิงพญานาคแล้วว่าเนาะ พากันจูดธูปแล้วก็ ขอพรนะลูกเด้อ
อานนท์ไปพุ่นบ่คืออยู่นี่
ไปไปไปนู่น
พี่ลูกอันนุ่นมาพี่
พุ่นอานนท์เจ้าพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตู้
ได้แล้วแม่
วางขันหมักเบงก่อนก็ได้เอาออกแต่ถุงเด้อเพาะ
เกี่ยวทอง มันจะได้เมื่อเดี๋ยวเนาะ
เอาออกแต่ถุงยางนะเอาขันหมักเบงขึ้นวางก่อน
เพราะวันนี้ที่นี่ได้เลย
หมายถึงขันหมักเบงหั้นนะ ขอพาบ่ายก่อนเนาะ เห็นบ่ดอก
เอาเลย
แก้วพญานาค
อ่ะ จับจับหนึ่งจับหนึ่ง จับรถเด้อ โอ้ยเอานี่ เออ
ตั้งบองขวดน้ำแดงได้เพาะ
เฮ้ย
นี่บองขวดน้ำแดง
แบบนี้บ่
อืม
อ๋อ
ได้อยู่ดอก น้ำแดงเขาต้องเจาะบ่
ไหน
มีท่อบ่
พอเลย พอที่ผมมี
ท่อบ่มีซ้ำบ่
มีท่อ
มีท่อซ้ำ
มีเจาะกระเจาะก่อน
อืมเจาะเอาไป <laughs> โหดดีเด้อ
มีท่อ
เออ
มีท่อว่ะ
บ่มีท่อเนาะเราลืมให้
โอ้ยมันไปโอ้ยไปมือเจ้าดูนะ ไว้สิไปไปไม่ได้ดูเลย
โอ้ อย่าไปไหว้ไผเด้อลูก
เนาะ ไปให้อ่านุกนี่ขึ้น
นั่งนั่งลงลูกหลานนั่งลง
นั่งลงนั่งลง อ่าอธิษฐานนุ่น อ่าฐานเด้อ
ขอให้นนเฮียนเก่งๆว่าสิ
โอ้ย ปากเลย เออเอา
ขอให้นนเฮียนเก่งๆให้อยู่ดีมีแฮง
ไปนี่เก่งให้ไว อ่า คนเก่งๆ
มีสุขภาพที่แข็งแรง
บอกฟังความ บอกฟังความบ่ให้ดื้อ ให้ดินโทรศัพท์หลาย
<laughs>
<laughs> เอ้ยบอกฟังความนำแน่
เป็นคนฮู้ของพ่อกับแม
เออ่
เจ้า
เออถือว่าโอ้
มีพระอนามัยที่แข็งแรง
ไปจับไปท่านลูกเดี๋ยวมาไพ่สิใหม่มือ
สาธุจ้ะ
อ่าสาธุเวลากายอยู่ดีมีแห้งเนาะ
โอ
อ่าอยู่ดีมีแห้งี
้ ยมีแต่สิ่งดๆไปซั่นไปไปปักธูปลูกไป
ให้ลูกอืม
พุ่นพุ่นพุ่น ไปปักธูปพุ่นเอ้ยทิพย์ยังกราบอยู่พุ่นอยู่ลูกแล้วนุ่นจังไปอันไปกราบอยู่พุ่น ไม่อีกลูกล่ะเสียบเอาได้บ่พอ
อ่า
อ่ะตีเอาอยากตีเอา ตีสามบาทเด้อเด้อ
ห้าจักบาท
สามบาท
เอ้
สาธุ
ย แม่
ดีไม่แห้งเอาเอาดอกไม้ดอกไม้ตัวนี้ไปกราบอยู่พุ่นดอกน้ำเอ้ยทิพย์
หาไงซ้ำ
เออ มาพี่มาพี่
ไง
เน่ ขึ้นมาได้ได้ดอกมาเดี๋ยวเรา
อ่า
เน็บได้บ่ดอก
เหนื่อยวะ เออเอา อืม
<laughs>
มา
ปูนาเด็กๆตื่นเต้นปลาลุงเลยเนาะ ปุ่นอ้า
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนบ่ลูกอ่ะให้ทั้งพ่อถ่ายรูปก่อนมาให้มาฮอดมาถึงน่ะมา
ถ่ายก็ถ่าย
ให้
อ่ะถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
เออ อ่าหนึ่งสอง
อย่าภาพไม่ต่าง
เออ
กุหลาบงามเนาะ
โดยอ่ะดอกกุหลาบ
เออนี่นะ
เออดอกกุหลาบงาม
เออบ่ได้แม่นว่ายางยิงปลอมนี่เนาะ
หมดแล้ว
เออของแท้บ่นี่เนาะ
ของแท้
เออ
โอ้ของแท้พี่น้องเอ้ย
แน่นอนตัวนี้
งามแท้เนาะดอกกุหลาบตัวทั้งนี้สีชมพู
เคยเห็นแต่
โอ้มีหนามด้วยเนาะ
เคยเห็นแต่เรากุหลาบกุหลาบปลอมดิเออของแท้คือกันครับ
เออก็เห็นแต่กุหลาบปลอมมาเห็นของแท้ดอกงามเนาะ
คือกันกับของปลอมคือกันดิ
คือกันกับของปลอมยังพ่อเขาจะ
โอ้ยบ่อยากให้ฮู้แล้วบ่น้อย
เออโอ้ตัวนี้สีแดงนี่งามแท้นี่เนาะ โอ้นี่เด็ดนี่เด็น้องเอ้ยงามเนาะโอ้ ของแท้ ดอกแท้เลยคือของปลอมเนาะ นี่ตัวนี้ดอกนี่กำลังบานใหม่ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มีฮอดไก่ฮอดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไก่ต่อไก่หยังเนาะ
ไก่นี่
เออ
ไก่นี่ดีได้ไก่
ไก่ต่อเนาะ
ลองว่าตัวดำๆนะ
ตัวใด
ตัวดำๆนะ
โอ้ลำดำนี่ไก่ปอดบ่
เออตัวนี้คำนี้ตัวนี้อยู่ให้อยู่หน้านี่มันที่ปล่อยถึงระยะได้
โอ้ไก่ไก่ดีเนาะ
อืม มันเป็นไก่ตันได้ไก่ตันไก่ดำไก่ตันภาพเนี่ย
อืม อืมพากันเกลือปลาระวังโทรศัพท์ตกเด้อ ระวังโทรศัพท์ตกเลยคือบ่ไปเกลือบองมันสะอาดพุ่น
พูดที่
อ่ามันมีมีแต่ขี้นกได้อยู่นี่ไป <laughs> มาเกลือพี่มา ตัวเองได้สิตก
มาพี่อนุนแม่เจ้าว่ามาเกลือพี่อนุน
มันมีขี้นกหลายแล้วอยู่หั่นนะลูก
อ้าวเลี้ยงปลาเออ
นั่นเพิ่นเกลือก็พอเพิ่นพู
ทั้งนั้นอนุนเกลือก็พ่อ
<laughs> ก็พอดูอยู่ น้องไอ้เด็กๆก็ได้พาเด็กๆมาเที่ยวเนาะมื้อนี้ อ่ะพอ
อืม
เอาของเพิ่นเบิดเด้อบ่
อืม
ตรงสุดท้ายบัด <laughs> ประตูบางลานเบิดเลย
อืม อืม
เออปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
โอ้พุ่นน่ะ อันนู้นมาแต่ดนนะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นกก็กินคือกันเนาะมึงน่ะกินหัวอาหารคือกันได้นกกันน่ะ
ง่ายดีๆเนาะ
หาเก็บกินอยู่พุ่นน่ะ ตู้อ้วนเอาให้เพิ่นแน่เพิ่นแน่เพิ่นก็อยากของเพิ่นน่ะ <laughs> พุ่นบ้านหนองนอกพุ่น เออพุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะพากันหาเก็บกินอยู่หั่นน่ะ เพิ่นก็อยากหัวอาหารเพราะเพิ่น อ้า อิงคักหลายลูกหล่ะเบิ่งในขีดอันนั้นนกนะ
ไหนมันเฮียลงหันไหนดูให้มันลงที
บ่ตู้ก็หากันมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกวันนี้นะ
<laughs>
อ่าพญาพะเยาสิหายอยู่ดอกบัดนี้เกือบเกือบปูเกือบปลาละ อืม
มากัน
ให้ดูนะ
จนมึนหัวมึนหางเนาะ
มันหัวมันห่างความดันจนขึ้นพี่น้องเอ้ย
ลายไปจัง
เออจนขึ้นร้อยห้าสิบเจ็ด
เนี่ยรู้
จนตากแดดหลายบ่เนาะ
สิบห้าทับเจ็ดสิบห้า ความดันมันนี่
ลูกเคยว่าตากแดดหลายโพดเลย
เออ
ไปแล้วมันนอนเนาะ
เออ
เออ
รถจากลมจากเลย
ขี่รถตากลม
มันมาบวกกันเลยกับพยาธิเนี่ย
แน่นอนมันตัวขยะเอา ขยะ
โอ้นอนเทีย
ไปล้างมือบัดนี้ลูก
แม่ของประเทศนะ
เพิ่นให้เที่ยวบ่
เออไม่ได้ไปเกลือปลาได้หลายนะ
อ้าวน้ำมวนพี่น้องเอ้ย เอ้ยได้หัวได้หัวฟอเขียว
ไปเบิ่งปลาใหญ่ปลาลูก
เบิ่งปลาใหญ่บ่บัด
ไปเฮียเบิดเลย
ระวังถุงมันตกเด้อ
ไปเบิ่งปลาใหญ่ด้วย
ไปไปล้างมือลูกบัดนี้
มันมองไม่นะ
ล้างมือล้างมือบัดนี้ อ้าวมื้อนี้พาเด็กๆพาพาเด็กๆป่วนมื้อนี้
ตายได้ผมว่าบ่ผิด
เออเจ๊เจียว
จะเปลี่ยนนะคือปลานี่นะ
ที่มีแต่ปลาลูก
อืม
อืมปลาตัวใหญ่เป็นไงเอ้ยทิพย์
อ๋อ
ไอ้ทิพย์กับมันพิมพา อ่ะมีความสุข อ่ะพุ่นน่ะตื่นเต้นเด้อระวังเด้อลูกระวังตกเด้อลูกเด้ออ่ะถึกตู้ยอดลูกนะถึกตู้ยอดระวังตกระวังตก เออมีความสุข
ไปงาม
น่ะมีความสุขพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ถือได้ป่ะ
ตัวน่ะตัวน่ะแม่ก็โต
นี่
ตัวใหญ่ก็ตัว
เป็นมัน
อ้า
นี้ตัวนั่นตัวนั่น นี่บัด
เนาะ
เอาไปจะมาดู
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ชอบ
หน่วยงาน
เอองามดีอานนท์มาก
อยากให้มันมันเอาหัวขึ้นมาไว้
<laughs> เด้ล่ะมันเอาหัวขึ้นมากินหัวอาหารเห็นบ่
เลย อานนท์เออตกเด้อ
ตกนะ
ตกปลากินเลยเด้อตกเด้อ
เมื่อได้ว่าสุพอพังเด้อ
ปลาขวบลง
เออ เจ้าเคยเห็นบ่
คือคือการ์ตูนใช่ไหมวะน่ะพวกนี้อ้าปากวับ <laughs> คือการ์ตูนนี่
แม่ กล้องวิดีโอให้อ่านอยู่กล้องวิดีโอตัวได้ดีป่ะ
องแน่โอ้ยงามแท้นี่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเพิ่นสิกินในโชควับโอ้ยสามหน่วยแล้ว
นั่น ตลอดอาปากมอง นั่นตลอดอาปากมอง เออ
ตกลงไปแล้ววะ ไปก็มาเก็บแล้วขึ้นมาเนาะ
เราได้ปลาตัวใหญ่ในนี่เราในงามเท่เราอ่ะ แต่ว่าจะไปปอดมือลงไทยแล้วมันรุดไปได้มือ อืมชนิดเด็กก็มีเนาะปลา
ครั้งแรกนะไผกันเนาะเห็น ตุยงกับตุอ้วนสะออน <laughs> สะออนมันโตใหญ่ ยันฮอดอยู่สี่โลเนาะสี่โลห้าโลเลยอืม
มีอย่างยันบ่คือกันนะ
เคยเห็นนะแต่ก็เห็นแค่ป่านนี้
คือ อืม คือแบบคือแบบ อืม
อ้าผู้นั้นพี่น้องไอ้แซวแซวอยู่พี่ โอ้มันลอยมาแต่พุ่นบ่ลูกอันนี้
มันลอยมาแต่ปู
โอ้ โอ้มีแต่โตใหญ่อันนี้เนาะโอ้ยเด้ออย่าเอามือลงนะลูกเด้อเพิ่นบ่ให้เอามือป้อนลงเด้อ
ปลาสีแดงมัน
อืมเมากับมันอยู่ฮะอ้าวมันตื่นอ่ะ
แม่ปลาสีแดงมันไง
<laughs> เด้อ โอ้โตใหญ่แท้นี่เนาะ
ปลาไง
เออ ระวังตกได้อลูก อ้าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
เอ๊ะไม่ปลาหน่อย
เอ้ยเจ้าอย่าเอามือลงเด้อเด้ออย่าเอามือลงเด้อ ระวังตกเด้ออืม
ว่าจะทับพี่ป่า
เออ ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยว่า เนาะตัวนี้งามเลยสีแดงงามเลยตัวนี้นี่
อ้าตัวนี้ใหญ่เลย
เออ
โอ้ย
บ่ฮอแดงงามอีหลีติเหรอตัวนี้ฮะ
อยากลงไปไหม
บ่พูดถึงอยากลงไปไหว พอดีปลากินเลย
ตัวนี้งามแท้สีเนาะ
สีสดใสดีตัวนี้คือการ์ตูนท่านตัวนี้นะ เออเลยเฮ้ยอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดเฮ็ดมันฉวบมือเลยลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นี่อาหารมัน
อืมอย่าเฮ็ดได้ลูกเพิ่นให้เบิ่งซื่อๆลูกเพิ่นบ่ให้เอามือสวบมือได้ มึงนี่
เด็กๆกับมาตื่นเต้นมั้งแน่ แน่ แม่มึงได้ลูกจะเด้อ
<laughs>
ไหนค่ะ
มันบ่ฮ้อนนะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
แม่ระวัง
อ่า
สี่โมง
ตกเลย
เอ้ยโดยโดยโดยไปไปทางพ่อบ่ลูกไป
บ่ได้ ฮะ
มันจังบ่บาดเสียว
บ่ได้บ่
ดูดู
ถ้าเอาถ้าเมื่อยแล้วเบิ่งเลย <laughs> แล้วเบิ่งเองแล้ว เออมันคือบ่เห็นวิดีโอเนาะถ่ายได้บัดมองเก็บวิดีโอบ่มี
ไปดูวะอันนี้ไป
อืมไปไปบัดน่ะ
ไปต้องคุณที่ป่านี้
ไปเด้อไทยเอ้ย
ไปเด้อนะไป
เออเออเออระวังลมลูกล่ะไป พากันเมื่อผัดนี่เนาะ เอาสปาดุงเลยเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบใบซ้ำนี้เด้อบัดนี้ปาดุงเลย อำลาไปเด้อเด้อบัดนี้ปาลุงเลยบัดนี้
คือปลา
พากันเช้าเมื่อยจังหน่อยนะพากันเมื่อบัดนี้เนาะมีหยัง
เมื่อได้ไป
<laughs> เออ
ใหญ่ยกว่าเมื่อยังไว้เมื่อได้ไป
<laughs> มันคำเลยติ เออเอาสปาลุงเลยลำลาไปแล้วเนาะ
โอ้มันในสีแล้วนะพี่นาง พี่นางสีข้ามงามแต่มื้อนี้
ตื่นเต้นแต่ละคน
น่ะสีข้ามน่ะ
ผู้ห้องน้ำอยู่เทิงผู้เด้อห้องน้ำพาน้องไปห้องน้ำไปไหมพาน้องไปห้องน้ำ
เออ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะได้บุญนำกันเด้อมื้อนี้ก็พาครอบครัวมา หลินน้ำไม่เฒ่าสวรรค์แล้วก็เลยลงมาวัดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาไปแล้วเนาะ สบายดี ปีใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายไปแล้วเนาะ
จะโอนแล้วน่ะ เบิ่ง